สวัสดีพี่น้องมาทำกับข้าวกินกันเหมือนเดิมพี่น้องห่างหายกันไปหลายวันพี่น้อง นี่ปลากระพงตัวครึ่งโลพี่น้อง จะใช้ล้างทำความสะอาดบ้างทาแป้งไว้ เดี๋ยวจะมาทอด อันนี้ก็มี หัวหอมซอยใบมะกรูดซอยตะไคร้ซอยพริกขี้หนูซอยผักชีใบเลื่อยซอย แล้วก็มะม่วงสับพี่น้อง นี่น้ำพริกเผา วันนี้กินปลาช่อนลุยสวนกันพี่น้อง ไปเดี๋ยวจะใช้ทอดปลาก่อนวันนี้ กินปลาช่อนลุยสวนกัน ไปน้ำมันตาชัยร้อนแล้วพี่น้อง ตาชัยก็บอกว่าช่อนลุยสวนพี่น้องปลากระพงทอดลุยสวน แหมตาชัยก็ติดปลาช่อนเนาะ เพราะที่ไหนที่ไหนก็ใช้ปลาช่อน ทอดลุยสวนกัน ตาชัยใช้ปลากระพงพี่น้องขออภัย เรียกผิดเรียกถูก ปลากระพงทอดลุยสวนพี่น้องทอดไปเลย ใช้ไฟปานกลางเลยพี่น้อง ทอดให้เหลืองเลยพี่น้อง มาดูกันพี่น้อง พริกพริกพริก โอ้โหเหลืองสวยเลยพี่น้อง เหลืองสวยเลย โอ้โหสุดยอดเลย ทอดไปข้างให้เหลืองเลยพี่น้อง โอ้พี่น้องเหลืองสวยเลยมาเอาออกกันพี่น้อง เอาปลาออกพักไว้ก่อนปิดไฟ ใช้เอาปลาออกพักไว้ก่อนพี่น้อง สวยมาก ตัวนี้ก็หกขีดแต่พี่น้อง ปลากระพง เอาออกพักไว้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมาทำน้ำยำกัน มาทำน้ำยำกันพี่น้อง นี่น้ำพริกเผา อืม น้ำพริกเผา นี่ส้มมะขามพี่น้องส้มมะขามสักช้อนหนึ่ง ผงปรุงรสนิดหน่อยพี่น้อง นี่ผงชูรสสักช้อนหนึ่ง ได้อีกหน่อยพี่น้อง น้ำตาลทราย น้ำปลาพี่น้อง ซอสปรุงรส น้ำมันหอย อืม อืม ปลาช่อนลุยสวนพี่น้อง บีบมะนาวสักลูกพี่น้อง แล้วชิมดูพี่น้อง อืม อืม ได้ใช้ชิมหน่อย กับแก้มอีกแล้วพี่น้อง อืมแล้วใช้ใส่ส้มมะขามมาเลยให้หมดเลย อืมพี่น้อง มะม่วงเปรี้ยวจะใช้ใส่มาเมื่อเย็นเนี่ยพริกขี้หนูซอยตะไคร้ซอยหอมแดงซอยพี่น้อง ผักชีไปเรื่อยซอย เอามะม่วงจากต้นมาเป็นประโยชน์สักหน่อยพี่น้อง ดกมากพี่น้องตาชัยปีปี ได้เยอะเลยแหละอือหือ ไปยำกบก็ดีมั้ง สูตรนี้ อืม มาชิมอีกหน่อย อือหือ รสชาติจัดจ้านเลยพี่น้อง ได้เลย มาพี่น้องจัดจานกันเลยโอ้โหรสชาติจัดจ้านนี่ ใบชะพูเราใช้ ร้องด้วยใบชะพูนะพี่น้องบ้านตาชัยงามมากเลยชะพู ดกจริงๆหมกไว้สองต้นเองนะ ก็ขึ้นเต็มเลยพี่น้องนี่ ปลาช่อนลุยสวนตาชัยอือหือพี่น้องนะ อืม ตัวนี้ห้าร้อยมีใครต้องการบ้างคอมเมนต์มาบอกตาชัยหน่อยดิ กับแก้ม กับแก้มมีไว้ใจตาชัยได้เลยพี่น้อง โหระพาสักหน่อยพี่น้องจัดจานโอ้โห ปลากระพงทอดลุยสวนตาชัย เป็นไงน่ากินไหมพี่น้องโอ้โหกับข้าวตาชัยมือนี้กับแก้มอย่างดีพี่น้องไง เสร็จเรียบร้อยพี่น้องปลากระพงทอดลุยสวนตาชัยมีหนวดโอ้โหเป็นกับแก้มอย่างดีพี่น้องไงขอบอกนี่ รสชาติจัดจ้านเลยพี่น้องเรื่องกับแก้มนี่ไว้ใจตาชัยเลย ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจตาชัยนะขอบพระคุณมากวันนี้กินปลากระพงทอดลุยสวนกันพี่น้องปลากระพงตัวนี้ก็หกขีดได้ รสชาติจัดจ้านขอบคุณพี่น้อง เชิญกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจตาชัยมีหนวดกันเยอะๆพี่น้องขอบพระคุณมากขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญพี่น้องสวัสดีครับ